โทษครับ
ค่ะ
ผมเป็นช่างภาพนะครับอยากจะขอเราถ่ายรูปหน่อยสะดวกไหมผมทำคอนเทนต์ใน
อ๋อค่ะ
TikTok แต่ว่าขอถ่ายรูปคนที่มันรู้จัก
อ๋อค่ะ
ทั้งสองคนเลยก็ได้ถ่ายรูปเล่น
เอาได้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะแต่เดี๋ยวจะมาดูโครงการบ้านเวนิวไอดีพระราม5เนี่ยค่ะถ้าถ่ายก็ในโครงการบ้านได้ไหมคะ
ได้ครับ
มันมีตัวอย่างบ้านน่าจะถ่ายได้อยู่
ได้ได้ได้ลองดูนะ
ได้ค่ะลองดูค่ะ
เราสะดวกใช่ไหม
ใช่ได้ค่ะ
โอเคป่ะ
แล้วก็ขนมหอมมากเลยค่ะ แต่กินไม่ได้ จะเป็น King Size Bedroom นะคะ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ ถ้าซื้อบ้านตรงนี้แล้วก็มาเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันเยอะๆนะคะ โครงการบ้านพร้อมอยู่เวนิวไอดีพระราม 5 ราคาเริ่มต้นที่ 7 ล้านถึง 10 ล้านบาทค่ะ มาเยี่ยมชมโครงการกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย